클라이맥스입니다. 국립
สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เกม CookieRunKingdom ค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเซฟจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูรีวิวนะคะ เกี่ยวกับน้องคุกกี้รสพาเฟตนะคะ ว่า skill น้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยเหมาะกับท็อปปิ้งไหน โดยวันนี้นะคะเซฟจะมาทดลองด้วยสองท็อปปิ้งด้วยกันก็จะเป็นท็อปปิ้ง cool time นะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งโจมตีค่ะ โจมตีที่มีออฟลองเป็น cool time และลดความเสียหายนะคะ ก็เดี๋ยวส่วนแรกนะคะ เราไปดูกันก่อนเลยว่าท็อปปิ้ง cool time เนี่ย ใช้ประมาณไหนนะคะ อันนี้เซฟก็เอา cool time มาประมาณสอง อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ค่ะ แล้วก็ผง skill เนี่ยยังอยู่ที่เลเวลสามสิบสามนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ค่ะ นอกนั้น status อื่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ เลเวลน้อง ห้าสิบ นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า เอ่อเนี้ยเซฟจะทดลองให้ดูก่อนว่าระหว่างฮิวสามตัวนะคะ ก็จะมีเพียวมี
제 진 심을 다하겠습니다.
เอ่อมิ้นช็อกนะคะ แล้วก็มีน้องพาเฟตเนี่ยว่าตัวไหนนะคะฮิวประมาณไหนบ้างเนาะ อันนี้น้องยังไม่เต็มนะคะ ดาวแค่แค่หนึ่งดาวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเออสุดท้ายเดี๋ยวน้องจะฮิวที่เท่าไหร่นะ cool time เริ่มต้นของน้องนะคะ อยู่ที่ สี่ วินาที พอเซฟเซตไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ระหว่างเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า วินาทีนะคะ อันนี้เซฟจะเซตไวหน่อยเพราะเซฟอยากเห็นว่าท็อปปิ้ง cool time แบบเอ่อเร็วๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเออจากที่สังเกตเนี่ยน้องจะเอ่อ buff ของน้องจะอยู่ประมาณ เจ็ด วินาทีใช่ไหม ถ้าน้องฮิวไวเนี่ย buff แทบจะไม่ขาดเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเออน้องเนี่ยจะ buff ได้ แรงมากแค่ไหนนะคะ ในส่วนของฮิวเนาะ เพราะน้องก็ฮิวรัวๆเหมือนกันนะคะ เด้งฮิวตลอดเลย อันนี้นะคะ damage เนาะ อันนี้ความเสียหายที่ได้รับนะคะ เพราะน้องอยู่ตัวสุดท้ายเนาะ น้องก็เลยโดน stun บ่อยนะคะเมื่อกี้ นี่ตอนนี้นะคะ พลังฮิวของน้องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านเลย ค่ะ อันนี้ก็คืออย่างที่เรารู้เนาะ น้องอยู่แถวหลังนะคะ กับตัวของเพียววิลาเนาะ ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเคเวเวตอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดึง แต่ถ้าน้อง buff ก่อนถูกดึงเนี่ย อันนี้ก็จะหาย stun ไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอท้ายคลิปเนี่ยเซจะมี test ให้ดูนะคะว่าระหว่างมีน้องพาเฟตกับไม่มีเนี่ย เราจะหาย stun ไวประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ อันนี้เซฟลองเซตเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ด เปอร์นะคะ cool time แบบรัวๆค่ะ พอรัวแล้วใช่ไหมน้องจะเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สี่ วินาทีค่ะ ระหว่างเกมนะคะ อยู่ที่ แปด วินาทีค่ะ อันนี้คือท็อปปิ้ง cool time ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะคะ จะเห็นนะคะว่า buff ของน้องเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ด วินาที แล้วมันจะอยู่นานมากๆเลยทุกคน พอเราแบบเน้น buff รัวๆนะคะ ก็คือน้องแทบจะฮิวตลอดเลยนะคะ เห็นฮิวที่น้องขึ้นไหมคะ ตอนนี้น้องฮิวอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะคะ ต่อให้น้องเพิ่ม พอให้เวลามันเพิ่มแล้วก็ตามน้องก็ยังฮิวอยู่เท่าเดิมนะคะ ยกเว้นน้องฮิวติดครีนะคะทุกคน นะ จะได้อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย อันนี้เป็นท็อปปิ้ง เอ่อ cool time ล้วนนะคะ
이걸로 끝이다.
ค่ะ แล้วก็มาดูกันในส่วนของท็อปปิ้ง แบบโจมตีนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าน้องจะออก skill อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ heal แรงขึ้นมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็ยังใช้เซตเป็นสามฮิลนะคะเพื่อมา test นะคะว่าต้นไหนฮิลแรงกว่ากันนะคะ
내 노래 색깔 은 하나로 정의할 수 없어.
ทั้งนี้เนี่ยอยู่ที่สถานการณ์ว่าน้องโดน stun ไหมนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือรูปแบบทีมเนี่ยบางทีถ้าเกิดโจมตีติดคลีใช่ไหมบางทีตัวนี้ก็หายก่อนนะคะ อันนี้นะคะ cool time เมื่อกี้เริ่มอยู่ที่ ห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ระหว่างเกมอยู่ที่ สิบสาม วินาทีนะคะ
클라이맥스입니다.
นะคะ น้องจะไม่ไม่ทันได้ใช้ buff เท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ หาย stun ไวไหมทุกคน นี่นะคะ
무럭무럭 자라라. 물러설 수 없어요. 클라이맥스입니다.
ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าเอ่อพอสุดท้ายแล้วเนี่ย การอัตราฮิลของน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้จะน้อยลงกว่าอันแรกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้อง skill ไม่ถี่เหมือนอันแรกนะคะ อันแรกเนี่ย skill ค่อนข้างถี่มากๆนะคะ ก็เลยทำให้ยอดที่น้องฮิลฟื้นฟูเนี่ยอาจจะเยอะมากๆเลยนะคะ ถึง หนึ่ง เอ็ม เลยค่ะ เดี๋ยวไปลอง test แบบเดี่ยวๆกันดูบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
내 노래 색깔은 하나로 정의할 수 없어.
ค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะที่ ห้า วินาทีนะคะ และระหว่าง skill นี้ก็จะอยู่ที่ สิบสาม วินาทีค่ะสำหรับ cool time นะคะ แล้วก็น้องฮิลทีเนี่ย ทีละสาม เอ่อ เก้าจุดสาม นะคะ เก้า เก้าพันสามร้อย นั่นเอง แล้วก็น้องจะมีฮิลติดคริได้เช่นกันนะคะ ใจสังเกตนะว่าฮิลแรงกว่านะคะ แต่ว่าเอ่อช่วง buff เนี่ยจะค่อนข้างขาดช่วงนะคะ เนื่องจากว่า buff มันอยู่แค่ เจ็ด วินาทีเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาเรารอ cool time รอบนึงเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม วินาทีเลยนะคะ จะทำให้เป็นช่องว่างนะคะ อยู่ที่ประมาณ หก วินาทีค่ะ จะไม่ต่อเนื่องนะคะ เท่ากับครั้งแรกเท่าไหร่นะ แต่ว่าอัตราความฮิวแรงเนี่ยฮิวแรงกว่านะคะ แต่เมื่อน้องฮิวเนี่ยน้องจะฮิวทุกครั้งที่น้องใช้ skill นะคะ ทุกคนจะประมาณ สิบ ครั้งนะคะ หรือสิบ สิบทีนั่นแหละทุกคน ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้นับนะว่าแบบประมาณกี่ทีนะคะ นี่ แต่ถ้าคิดแล้วนะความถี่เนี่ยอาจจะ work กว่านะคะ ในบางครั้งเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งได้นะคะ
무럭무럭 자라라. 이걸로 끝이다.
노래는 다시 만들면
อันนี้นะคะเซฟลองฟอร์มทีมให้น้องนะคะ แล้วก็ลองเอาไปดูเวลาเราเจอสาย stun เนาะว่ายังไงบ้างนะคะ แต่อย่างแรกเลยคืออันนี้เราฮิวไม่ทัน เราไม่สามารถ buff ได้ทันในครั้งแรกนะคะ
소용없어. 바다의 힘을. 물러설 수 없어요. 이 노래를 들어주세요.
นี่นะคะ อันนี้คืออ่าน้องฮิวแล้วก็ buff ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
바다의 힘을.
อันนี้จะโดน buff ต่อเนื่องนะคะ แต่เห็นไหมว่า เอ้ย มันหายค่อนข้างไวขึ้นนะคะทุกคน
힘을
อันนี้คือลองฟอร์มทีมเล่นๆดูนะคะ ว่าประมาณนี้ได้หรือเปล่านะคะ นี่น้องเลเวลห้าสิบนะคะ แต่คิดว่าอาจจะมาแทนในส่วนของมิ้นช็อกได้นะทุกคน เออ แทนมิ้นช็อกได้ เพราะน่าจะฮิวแรงเท่ากับมิ้นช็อกนะคะ ถ้าเกิดในส่วนของดาวหรือเอ่อเลเวลนะคะ เท่ากัน นี่อันนี้นะคะ คือจำนวนที่น้องฮิวได้นะคะ เมื่อกี้ อันนี้เซฟใช้เป็น cool time นะคะ
물러설 수 없어요. 파도를 가르며 가볼까? 몽땅 부숴져버려. 가자. 바다의 힘을.
당신을 체포하겠습니다.
숨어도 소용없어.
클라이맥스입니다.
바다의 힘을. 몽땅 부숴져버려. 물러설 수 없어요. 파도를 가르며 가볼까? Everything you need is deep inside your heart. Sing la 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 la. Everything you need is deep inside your heart. Heart, heart.